โอเค คลิปนี้หลังจากที่ ผมลอง test drive นะครับ มาทวนความหลัง เพราะว่า
ห่างหายมา
มันห่างหายมาหลายเดือน
3 เดือน
3-4 เดือนนะช่วงโควิด เดี๋ยวมา ฟัง commentator โค้ชทัศน์หน่อยว่าเป็นยังไงหลังจากที่ ห่างหายกันมา 3 เดือนแล้วก็มาลอง test drive กันเมื่อกี้นะ เดี๋ยวให้โค้ชทัศน์ comment นิดหนึ่งครับ
ก็รู้สึกว่าพัฒนาการดีขึ้นเยอะนะฮะ ก็เรื่องความนิ่งนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มปรับเรื่องการจับ grip ฮะ จับ grip การ set up ไม้ให้มันนิ่งลงนะฮะ ก็ ครั้งก่อนกับครั้งนี้ก็ถือว่าผ่านฮะ ผ่าน คือตีลูกได้หลายลูก แล้วก็ถือว่าใช้ได้ฮะ คือ จากมือใหม่นักกอล์ฟมือใหม่ พัฒนาการขึ้นเรื่อยๆครับ
โอเค
ครั้งนี้โอเค ผ่านฮะ
โอเค อันนี้ไม่ได้อวยกันเองนะ
ไม่ไหวฮะ
ก็ถือว่าใช้ได้นะ
ใช้ได้ครับเพราะว่า
โอเค
ครั้งแรก ครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ย
อันนี้ครั้งที่สองต้องเรียกว่าครั้งที่สอง
ครั้งนึง ก็ดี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 ขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
ครั้งที่สอง น่าจะสักกี่ครั้งเราถึงจะได้ไป
ออกรอบ
ออกรอบคิดว่า
ก็คิดว่าจากพัฒนาการก็อยู่ที่ประมาณสักอีกสัก3-4 ครั้งนะฮะ
นะ
ฮะกำลังดีฮะ เพราะว่าเริ่มพัฒนาเรื่องจับ grip จับไม้ก็เริ่มได้แล้วครับผม ที่เหลือก็ค่อยไปว่ากันที่หน้างานเลย
โอเค
ที่หน้าสนาม
นะครับ หลังจากลองมาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มาบ่อยๆมันก็จะมีอาการปวดเมื่อยนิดนึงนะ
ใช่ใช่ครับครับ
ต้อง
แรกๆก็เมื่อยๆอย่างเงี้ยฮะแต่หลังๆมันก็ชินฮะ
ใช่ไหมต้องมีอา การเปิดเมื่อยนิดนึง ดังนั้น อีกสักประมาณ 3-4 รอบก็คงเข้าสนามได้ เฮ้ยไม่ใช่
ใช่ก็สนามจริงฮะสนามกอล์ฟจริงเลยครับผม
สนามจริงนะสนามกอล์ฟจริงอันนี้สนามได้
เดี๋ยว เดี๋ยวลองจับไม้อะไรให้เดี๋ยวก็ไปถึงสนามจริงเลย
นะ
ตีไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวไปพัตต์ที่กรีนอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค นะครับก็ลองติดตามดูว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า <laughs>
<laughs>
โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าไว้เจอกันคลิปหน้าครับครับสวัสดีครับ
ได้ฮะได้เลยฮะ